สวัสดียามเช้าครับ นี่นะครับ ก็พามาชมลูกไก่ประดู่นะครับ ประดู่หางดำ ก็ อนุบาลอยู่นะครับ อนุบาล กกไฟ ให้ความอบอุ่น นะครับ ก็เป็น ลูกไก่แรกเกิดนะครับ เพียงแค่2 วันนะครับ เนี่ยครับ ก็ต้องกกไฟ เพื่อให้ความอบอุ่นอย่างเงี้ยครับ ก็ให้วิตามินอาหาร นะครับ โปรตีน 21 แล้วก็อีก ประมาณ 4-5 วันครับ ก็จะเริ่ม หยอดวัคซีนนิวคาสเซิลครับ เนี่ยนะครับ กำลังกินอาหารแล้วก็ บางตัวก็เล่นนะครับ ก็ประมาณ 70 วันครับ ถึงจะเริ่มโตแล้วก็เริ่มขายได้นะครับ อนุบาลไว้แบบนี้นะครับ
สินปรับทุบ
สำหรับ
ชี้ยื่นศาลชี้นำโรงพยาบาลมิชอบไม่เข้าระเบียบราชทัณฑ์วัชระตามบี้รวบรวมคำให้การตำรวจสอบนักโทษชั้น
เนี่ยนะครับเป็น ประดู่นะครับที่ อายุก็
14 เขย่า
ประมาณ 75 วันนะครับ
กล้า
เนี่ยนะครับ
ยืนหยัดความถูกต้องเป็นธรรม
เนี่ยเลี้ยง 75 วันก็จะเริ่มขายได้แล้วครับ
ปล่อยลอยนวล ส่งล่าขณะที่เพชร
น้ำหนักก็ประมาณ
เทียบช็อตต่อช็อต
1 กิโล
โรงพยาบาลตำรวจต่าง
ถึง 1 กิโล 2 ขีดนะครับ
กับเหวด้านศรีสุวรรณจ่อฟ้องศาลกล่าวรูด
นะครับตก 80 วัน เนี่ยครับ ก็เริ่ม
เข้าเรือนจำ
เดี๋ยวก็จะเริ่มทำการจับขายได้แล้วครับ
ช ทพ
เนี่ยนะครับ
นะครับ
เลี้ยงง่ายครับโตเร็ว
ไทยพัฒนาล่มหัวจมท้ายแยกทาง
ดูแลไม่ยากนะครับสำหรับประดู่
ก้าวไกลขณะที่พรเพชรชี้แก้รัฐธรรมนูญไทม์ไลน์ไม่ชัด
ใครสนใจ
คำนูญ
หรือว่า
เป็นเรื่องยากในการผ่านประชามติ
อยากได้ลูกไก่ก็ติดต่อคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้นะครับ
55 นาที
แล้วลูกไก่ก็ตกตัวละ 25 บาท
สนับสนุนโดย
ค่าขนส่งต่างหากนะครับ
ให้ตราแม่
นี่นะครับ
และ
เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะครับ
Mercedes-Benz The Offers of the Year
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
หมาย
สวัสดีครับ
ประกันสังคม